ปืนหน้าคุก
มัน
บัมมาดิบัมมาดิบัมมาดิเดี๋ยวกูสั่งเรียกลงมาป้ายเขียวนะ
รถมันน้อยจัดเลยนะรถมัน
น้อยจัดเลยน้อยจัดเลยน้อยจัดเลย
เล่นปืนเยอะชัวร์มันเล่นปืนเยอะชัวร์
บัมไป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 
ชิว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 ยิงไปยิงไปยิงไปเพื่อนยิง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 ดิมันยิงมันดิมันยิง
มันอยู่บนเขานะ มันอยู่บนเขานะ
แล้วลงหนึ่ง
6-7 คันเลยปืน
เพื่อนตกป้ายเขียวนะ
ลงเลยพี่มันตั้งลงมันตั้ง
ลงป้ายเขียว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 
ไปเขียวไปเขียวไปเขียวลงไป
มันปักซ้ำหน่อยไปซ้ำหน่อยไปซ้ำหน่อยไปซ้ำหน่อยมันปัก
มาลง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 ซ้ำซ้ำให้ซ้ำให้ลง
สวยออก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 หลังสุดมีนะหลังสุดมีนะระวังนะ
มา
มึงต้องเอาออกมึงต้องเอาออกมึงต้องเอาออก
ไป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 
คุณพี่น้องสวยน้องสาวน้องสาวเฮ้ยไอชอน กักไว้ตรงนี้กักไว้ตรงนี้น้องมันมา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 
สายฟ้าที่กันแตกเฮียสายฟ้าที่กันแตก
ตาย
กูโดนยิงกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำเบรกกันหน่อยเบรกกันหน่อยเบรกกันหน่อย
มึงยอมกูเดี๋ยวนี้แปะแปะ
เข้าวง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 
เบรกคุยอะไรสัตว์เบรกคุยอะไรเฮียเฮียเฮียมีปากไอ้สัตว์เฮ้ยมีปากไอ้เฮีย เฮียเหรอ ไอ้เพื่อนหลักไฟมันเยอะเพื่อนฆ่าไฟมันเยอะบอกเพื่อนดิปืนมาฆ่ามันเยอะปืนฆ่ามันเยอะ
ไม่ตาย หลังไฟระวัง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 
สบายเด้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 
มึงวางไว้มึงวางไว้ มึงวางไว้จัดการให้จัดการให้วางไว้วางไว้วางไว้ไว้กลางไฟเลยมันมา
แยกวงแยก
ไม่ต้องยิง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 เบิร์ดเอาเบิร์ดเอาเบิร์ดเอาไม่ต้องยิงเบิร์ดเอาเอาศพออกมาก่อนสวยน้องสวยสวยเก่งเก่งมาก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 มันยิงทางขวามันยิงทางขวารางรถไฟมันยิงตรงรางรถไฟมันยิงตรงรางรถไฟมันยิงตรงรางรถไฟ มันยิงตรงรางรถไฟมันยิงตรงรางรถไฟ คุมศพไว้คุมศพไว้คุมศพไว้ไม่ต้องไปเลยตรงนี้ไม่ต้องไปคุมศพไว้ไม่ต้องไปไหนเลยไม่ต้องไปไหนเลยคุมศพไว้
ล้ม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 ไปตามไปตามดูศพไว้ดูศพไว้ดูศพ
ยิงไว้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  เบรกให้หน่อยเบรกให้หน่อย เบรกปืนให้หน่อยฟีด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 ปืนให้หน่อยสวย เดี๋ยวกูเปลี่ยนให้กูเปลี่ยนปืนให้น้องไล่ไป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 เราเล่นด้วยกันเราเล่นด้วยกัน
ไหน
ไม่ยิงยากล้มกูฟีดให้กูฟีดให้ปืนไปเลยไปเล่นที่อื่นเลยกูฟีดให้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 
ไหน
กูฟีดให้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 มีดไม่ต้องมีดไม่ต้องไปช่วยทำอย่างอื่นเลยมีดไปทำอย่างอื่นเลยครับไปทำอย่างอื่นเลย
ไป
เป็นมีดเบิร์ดดีกว่า
ได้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 เบิร์ดได้เบิร์ดก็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 ได้มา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 
เบิร์ดดีกว่าเบิร์ดดีกว่า
ได้ได้ได้
มารอมาลุก
หน้าหลังหน่อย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 เจ็บแล้ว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 
เอตายพวก power เยอะตายอีกแล้วจ้า
เฮ้ยเบิร์ดมาแล้วนะหมดนะเลยเฮียเหลือเปืนตัวฟรีเหลือปืนตัวฟรี
ฮ่าฮ่าเอ้าอย่างนี้ก็สวยดิ อย่างนี้ก็สวยดิ มือปืนกันรถเว้ย มือปืนกันรถเว้ย เพื่อนทำอะไรไม่รู้เพื่อนไม่รู้แต่กูกันรถ เพื่อนทำอะไรไม่รู้แต่กูขอกันรถ เพื่อนทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวขอกันรถก่อน
โอ้ยบ้าบ้า
เพื่อนทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวขอกันรถก่อนครับ เพื่อนทำอะไรกันไม่รู้เดี๋ยวของกันรถก่อนครับไหนรถแรงๆของกันหน่อยดิ ไม้เบี้ยว
โอ้ยืนบัฟกันนัวเลย
ไม่รู้ใครบัฟอะไรบัฟเถอะ
โอ้โหกระสุน8แบ๊ก อย่าพี่อย่าตัน
เอ้ยขอบ้างดิกระสุนอะ
โคตรอิ่มไอ้เหี้ยคันนี้กูโคตรอิ่ม
อะไรเลยสัตว์ กูมีแต่กล่องซ่อมมีเฮีย ไอพวกหลังไฟเนี่ยกูว่าปืนแน่เลยไอรถที่จอดไกลๆอะ รถไกลๆอะกูว่าปืนอะรถปืนแน่ ข้าวประทังชีวิตเว้ย ขออนุญาตคันรถแป๊บคันรถแป๊บ คันรถแป๊บ
ไปไหน
อุ้ยกระสุน3แม็ก ใครเอาชีซ่อมใครเอากล่องซ่อมใครเอากล่องซ่อมมาเอาด้วย ใครจะเอากล่องซ่อมใครจะเอากล่องซ่อมไหม เอ้ยมีใครจะเอากล่องซ่อมไหมมีใครจะเอากล่องซ่อมไหมใครจะเอากล่องซ่อมไหม
พี่เขาเอาไปถือหน่อยถือไว้หน่อยไปถือ
ไอ้ใครที่มีศพมา
ถือไว้ตัวนั้นไม่ต้องห่อนะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ตัวนี้ตัวที่นอนเนี่ยเออเอาไม่ตัวนั้นก็ได้
ไม่ตำรวจไม่ใช่พวกเราเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่เขา
เอ้ยมีใครจะเอากล่องซ่อมไหมมีเต็มเลยมีใครจะเอากล่องซ่อมไหม
มาให้ผมก็ได้มามีเท่าไหร่มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
15มี15
15มายัดตัวผม
เลข
ยัดตัวผมได้11เอ้ย14 14เลข670
เฮ้ยพวกเรากระจายเลยกระจายเลย42ห่อนะพี่42ห่อนะ กระจายเลย ใช่5 ทุ่ม42ห่อนะพี่
ยังอะไรอะไรวะไอ้เหี้ยอะไร ห่อที่บ้านเลย
เฮ้ย
แป๊บนึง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  มีศพแม่มึงมีศพแม่มึงมีศพแม่
ไม่เอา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 
เอาศพไปหน่อยดิมีศพไหมเนี่ย เอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อย
มาดิ
มีใครไม่มีศพเปล่า
อย่าโฟนไอ้โฟนมาสองตัว
ศพหลุดมือ
เอ้าหายไปไหนวะเพื่อน
เห็นปะ
ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
ไม่เห็นเหมือนกันหลุดตรงเนี้ยเมื่อกี้เลย
ไม่เจอว่ะ
เด้งหน่อยครับพี่ชาย
ดูได้เหรอ
ไม่เห็นอ่ะ
ผมก็ไม่เห็น
ทำไม
โรงพยาบาลทะเลทรายโรงพยาบาลทะเลทราย
รีวายส่งจีให้กูอะตรงไอ้แป๊บนึงฟัง รีวายมันส่งจีให้กูข้างกัญชาข้างกัญชารีวายส่งจีให้กู
พี่ไป
ไปดูหน่อยไปดูหน่อยข้างกัญชาเลยถนนหลักอะ